สุดจี๊ดปีกระต่ายเป็นเจ้าของ skin Myth Maker เติมไว้คอได้ที่ PowerPay PowerPay ปลอดภัยไร้ refund ร้านกดเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น้อง น้องมาแล้ว น้องเดินดุกดิกมาเลยครับ ใครมันแบนเกวน ตัวเรามันจะบางหน่อยนะ เล่นเป็น Amumu สายนี้ ตาบอกอ้าว เฮ้อ เอา ตาย ผมโดน invade ป่าอ่ะ มันก็เลยแบบเออช้า ไอ้หนุ่ม กล้าดียังไง เอามัน เอามัน ตีไม่รอดแน่แก ว้าย ว้า ช่วยด้วย โอ๊ยว้าว้า อุ๊ยไม่โดน โสมน้ำหน้าโสมน้ำหน้า นี่ไงเจ้าคนชั่วมา invade <laughs> เฮ้ยดูดิตอนวิ่งไวคือมันน่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักอ่ะ ทำดีมากทำดีมากมุนโดมุนโดเขาแบบซ้อนดีมากเลยอะ ต้องมอง minimap บ่อยๆแล้วก็เออวิ่งมาซ้อนเพื่อนอะไรเงี้ยถ้าเกิดศัตรูหายก็ ปิ๊งบอกว่าเออหายนะ เดี๋ยวลีลีอาจจะมา จากแก๊งนะเอ็กโคแต่แป๊บนึงนะ มาละมาละ โอ้ยผมโดนแย่งอะ ไอ้นี่นี่นี่ เพื่อนเรามาช้าไปหน่อย ตาย อืมหิวโหหิว red buff โหแค้นแค้น แค้นเอา red buff ผมไป อาถกอาถกมา ผมจะตายอ่ะ <laughs> เอามันเอามัน เอามันเอามัน วู้วู้วู้หนีหนี โอ้ย ไอลีนี่พยายามที่จะ invade พยายามที่จะ invade ตลอดเวลาเลยไอ ลีซิน ไหลเข้ามาแล้วไม่อ้าว อุ้ย โหมีคนหิว หิวหิวหิว ฮ่า โอ้ อืม โอ้ยโอ้ยตัวผมโคตรนิ่ม อ๋อ มาครับพวกเรา มังกรมังกร อะไรคือมังกรไม่เอา สู้สู้สู้ สู้ครับสู้มังกรมังกรไม่เอาครับเอ้ยมาแล้วมาแล้ว วิ่งไปเลย อยู่นี่อยู่นี่ พระเอกตัวเอง <laughs> เอาใหม่ละเอาใหม่ละ ของฝากนัก invade combo combo บอบอ combo หาลีซินเพื่อนเงาก่อน มาดิครับลีซิน อุ้ย โคตรเจ็บโคตรแรง โคตรเจ็บโคตรแรงโคตรอันตราย อังก่อนอัง อุ้ยคนนึงใครอะ เฮ้ยมาดิ มันอยู่ไหนวะไอ้ไพ่ ไอ้ไพ่หายไป มาดิ pentakill ไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลย เอ้ย เฮ้ย pentakill แบบดีเลยมาก <laughs> ยืนฟังนานมาก กดไลค์ให้เพื่อนๆนะ ทำดีมากทุกคน เก่งมากเก่งมากหวังว่าพวกเราจะได้อยู่ทีมเดียวกันอีกนะ โอเคไปกันต่อนะคะ